เช้านี้มาเริ่มงานที่ บ้านโนนสะเดานะครับริมริมหนอง ริมหนองบ้านโนนสะเดาข้างวัด นะครับแถวประปาหมู่บ้านนะครับผม ก็บรรยากาศตอนนี้ลมแรง ลมแรงนะครับ ก็มาตามเก็บงานครับผม งานน้ำ นะครับจาก ตอนเป็นน้ำมันเกี่ยวไม่ได้แล้วก็พอน้ำแห้งแล้วก็มาเกี่ยวเนาะ โอ้ยน้ำหนองสะเดาก็สวยงามครับผม น้ำประปาน้ำสะอาดประจำหมู่บ้านนะครับผม ก็เป็นสถานที่ลอยกระทง แต่ไม่ได้ลอยวันสงกรานต์นะครับลอยกระทงวันลอยกระทงนะครับผม อืมถ้าลอยกระทงวันสงกรานต์นั่นก็คือพี่อ่ำของเรานะครับ อืม นี่เราก็ พื้นที่ก็ประมาณเจ็ดไร่นะครับนี่พื้นที่หนองเนี่ยเจ็ดแปดไร่นะ ก็ถือว่าโอเคใหญ่พอสมควรนะครับตอนนี้ก็ได้ไปหนึ่งอุ้มแล้วครับสำหรับเช้านี้ นา คุณพ่อรัตดานะครับ ก็ ถือว่าข้าวไม่เปียกนะครับผม แล้วก็โอเค สวยงาม เดี๋ยวดูก่อนว่า ทำไมลมแรงเหลือเกิน ลมแรงมากๆเลยครับ พัดผ้าปลิว นี่ก็เหลืออีกไม่กี่เจ้าครับผม เหลืออีกประมาณ สามสี่เจ้าก็จะหมดฤดูกาลแล้ว หมดหน้าที่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นการไถ การอัดฟาง แล้วแต่การรับจ้างขนฟางอีกเนาะ มันก็จะมีงานเรื่อยๆนะครับผม ก็ เราก็ไปของเราเรื่อยๆนะครับ นี่ลมแรงจริงๆเลยครับลมแรงมาก จะหมดแล้ว ปั๊บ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 หมดแล้ว ข้าวเริ่มแห้งแล้วครับ ความชื้นอยู่ที่สิบสองกว่าๆแล้ว ถือว่าแห้งมากแล้วนะครับผม เราก็แค่ไปพึ่งแดดสักแดดเดียว เพื่อให้เศษฟางเศษหญ้ามันแห้ง ก็จะขายได้ในราคา สิบห้า ห้าสิบ สิบห้า แปดสิบ แล้วแต่ตามสภาพข้าวนะครับเนาะ ก็แล้วแต่ใครอยากขายสดก็ได้ สิบสี่ บาทกว่า ขายขายแห้งก็ได้ สิบห้า บาทกว่า แต่แค่รอเวลาหนึ่งวันให้มันแห้งผึ่งแดดให้มันแห้งก็จะได้ราคาเพิ่มขึ้นอีกบาทกว่าๆนะครับ ตามความสะดวก แล้วแต่ว่าใครชอบ ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันครับผม ทีมงานรถเกี่ยวข้าวอุ้มเล็กของเรานะครับ ช่องอภิวัฒน์ทำทอง มังกรโมบายนะครับ หรือเพจก้าวตามรอยพ่อนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันครับผม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ ขอบคุณนะครับผม